LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนดินในกระถางของเลมอนไลม์ค่ะ หรือโคโลคาเซียเลมอนไลม์ค่ะเพื่อนๆนี่ลักษณะใบของเขานะคะ นี่ใบเขาจะสวยมากเลยนะ ใบของเขานะคะก็จะมีสีเขียวแล้วก็ด่างลายๆด้วยนะคะ นี่สะดือของเขานี่ เป็นสีออกม่วงๆนะคะลำก้านของเขานะคะก็จะเป็นออกสีแบบน้ำตาลแดงค่ะ หรือว่าสีตับหมูนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำให้เลมอนไลม์ของเรานะคะ มีการแตกไหลได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพื่อนๆมาดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ ชื่อว่า Black Magic Glide ค่ะ Black Magic Glide ของเรานะคะ ก็ปลูกไม่นานเนาะ ตอนนี้น้องก็กำลังมีไหลค่ะ ตอนนี้ไหลของเขานะคะออกมาได้3ไหลแล้วนะคะ นี่กำลังแข็งแรงค่ะ เราก็จะมาปรุงดินก่อนปลูกค่ะ เลมอนไลม์ของเราจะได้มีไหลสวยๆออกมาเหมือน Black Magic Glide นี้ค่ะ ติดตามชมในคลิปได้เลยค่ะ วัสดุปลูกของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นดินหมักใบก้ามปูแล้วก็มูลไส้เดือนค่ะ อันนี้เราใช้2ถุงค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศษถ่านแล้วก็เศษใบไม้ค่ะ อันนี้ก็ผ่านกระบวนการของการเผามาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็นำมาเป็นปุ๋ยหมักในการปลูกเลมอนไลม์ได้ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นปุ๋ยจากมูลควายนั่นเองค่ะ อันนี้เร่งเขียวเร่งเติบโตให้พืชแข็งแรงเร็วค่ะ แล้วเราก็นำมาปรุงเข้ากันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะแกะถุงออกก่อนนะคะ เราก็จะเทดินใส่ในกระมังค่ะ เทลงไปเลย1ถุงค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยนี่ค่ะ เศษของใบไม้แล้วก็เศษของถ่านนะคะ ในถ่านเนี่ยเขาจะมีรูพรุนเล็กๆนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรานี่มีจุลินทรีย์ได้เยอะค่ะ แล้วก็รากของเขาจะหาอาหารได้เร็วค่ะ เพราะว่าในนี้เขาจะมีจุลินทรีย์แล้วก็รูพรุนนะคะ นี่ น้ำสามารถซึมผ่านได้อย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ทำให้ดินเหนียวตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยจากมูลควายค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่กระถางใบนี้ค่ะ กระถางใบนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณ 20 เซนติเมตรค่ะ เราก็จะเทดินใส่กระถางเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมาลดราดลงดินค่ะ เพื่อให้ดินมีความชุ่มชื้นค่ะ เราก็จะราดลดลงดินก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำโคโลคาเซียเลมอนไลม์มาใส่ในกระถางค่ะ ให้ดินมีความชุ่มชื้นที่สุดค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะจับเขาตรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพลิกกระถางค่ะ จะเห็นได้ว่ารากของน้องนะคะ เดินดีมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ ค่อยๆ เจาะรูตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะทำการเปิดร่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปวางตรงกลางเลยค่ะ ดินที่เหมาะกับการปลูกเลมอนไลม์นะคะ ก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นดินถุงที่หมักจากใบก้ามปูก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะนำดินมากลบอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ กลบลงไปเบาๆค่ะ เอาแค่พอท่วมนะคะ ค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ เราเหลือพื้นที่ด้านบนของกระถางนะคะ เพื่อที่ว่าเวลารดน้ำเนี่ยนะคะ น้ำเขาจะได้ขังนะคะ โคโลคาเซียของเราก็จะได้เติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วเราก็นำน้ำมารดได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระถาง ขังน้ำที่เราเคยเอาแหนแดงมาขังใส่น้ำค่ะ ง่ายๆค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำน้องโคโลคาเซียเลมอนรามนะคะ ไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ น้องก็จะมีการฟื้นตัวนะ หลังจาก7วันนะคะ เราก็ไปวางไว้ในที่ร่มลำไรได้ค่ะ Black Magic กลายที่เราเลี้ยงแล้วก็โตเร็วนะคะ เราจะให้น้ำแบบนี้นะ คือเราจะให้น้ำแบบชุ่มๆเลยค่ะ ให้น้ำล้นกระถางเลยค่ะ เขาจะขังน้ำอยู่ประมาณ 5 นาทีต่อครั้งค่ะ เราก็ให้แบบนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นค่ะ โคโลคาเซียของเรานะคะ ก็เลยแตกไหลได้เร็วแบบนี้ค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เลมอนรามเนี่ย เราจะให้น้ำแบบนี้นะคะ เป็นประจำทุกวันค่ะ เราจะให้น้ำขังแบบนี้เลยค่ะ แล้วน้ำก็จะซึมผ่านลงไปใต้กระถางได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน อันนี้เราจะเลี้ยงแบบขังน้ำก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะให้น้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบง่ายๆของเราค่ะ ข้างบนนี้นะคะ เราก็จะให้แหนแดงค่ะ มาเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยบำรุงดิน ไนโตรเจนสูง โปรตีนสูง แล้วก็มีกรดอะมิโนด้วยค่ะ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบในการปลูกต้นไม้ ปลูกบอนสีนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ